สวัสดีครับ วันนี้กับทีมงานพวกหน้าโง่เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะไปตะคงครับ ซื้อเหล็กกัน เดี๋ยวเรามาวัดดูความเตี้ย ระหว่างรถจารย์ชูเกียรติกับรถของน้องบ้านเทงนะครับ อันนี้ดูครับ รูปแบบทรงแหนบก็จะคล้ายๆ กันนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการดัดแหนบทั้งสองคัน แต่เพลาทำคนละอู่ครับ แต่ว่าแหนบเนี่ยมาจากที่เดียวกันเลยครับ จากอู่ช่างจิครับ คือดัดแหนบ นี่ครับ บังฝุ่นของชูเกียรติก็จะใหญ่กว่าหน่อยนะครับ เพราะว่าของอันนี้เมตร 50 ของชูเกียรติเมตร 80 ครับ โอ้ ความเตี้ยก็คู่คี่สูสีกันอยู่ครับ ชูเกียรติจะต่ำกว่านิดนึง หน้าแม็กของชูเกียรติก็จะเป็น 8 ครึ่ง ฝั่งนู้นจะเป็น 10 ครึ่งครับ ลาย TE เหมือนกันครับ แต่อันนี้จะเป็นเท่ากันครับ สีเท่ากัน ออกเท่ากันนิดนึง ฝั่งนี้จะออกดำๆ นิดนึง ครับ จารย์รุกมาแล้ว นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นออกดำๆ นิดนึงครับ ก็ฝาครอบอิตาลีครับ เป็นงานมีเดียมนะครับ ฝาครอบตัวนี้ มาครับ สแน็คนะ อันฝั่งนี้บังฝุ่นจะหนากว่า นี่ครับ อ๋อ เกียร์ไม่ได้ขัด ของผมเนี่ยขัดให้ยังสวยครับ จารย์รุก พร้อมยัง ตา ดอลวับปั๊มอีกหน่อย เอาสกอตหน่อย ต่อเลย เติมอีกหน่วยเลยก็บ้าน เติมเอ มาอยู่ที่อุดมพาณิชย์นะครับ คลังเหล็กนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเลือกเหล็กกันก่อน นี่นะครับ โอ้ รถชูเกียรตินี่บังฝุ่นนี่บินตลอดเวลาเลย รถเขาเนี่ยบินจริงๆ นะ ออกดำๆ อย่างนี้เหรอ
យើងវាខំហើយណា
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะ เดี๋ยวไปดูกระปุกเบรกของชูเกียรติกันครับ นี่ไซส์มินิพอครับ ไม่ต้องใช้เยอะ จะได้เติมบ่อยๆ นี่ครับ แค่นี้พอ กระปุกเบรกหลังมอไซค์ โอ้โห เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในร้านกันนะครับ อันนี้วินหน้า 6 นิ้ว 6.8 ครับ ของผม 6 นิ้วถ้วน ผมจะเป็น 6.6 ถ้วนครับ เข้ามาดูด้านในก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเลือกเหล็กกันครับนี่อาจารย์รุกพามาเลือกซื้อเหล็กนะครับ เดี๋ยวไปดูเหล็กหน้า3 3 นิ้ว
มีเหล็กทุก ไซส์ที่ต้องการทำเทรลเลอร์นะครับ มาที่นี่ได้เลย ตาคง นี่ชื่อร้านอะไรวะ เฮ้ยดูนี่คลิป
อุดมพาณิชย์
อุดมพาณิชย์
นี่ครับ
ครับ
เบอร์โทรพร้อม
อุดมพาณิชย์เบอร์โทรพร้อมนะครับใครจะทำเทรลเลอร์มันมีหลายไซส์หลายขนาด แล้วแต่ครับหนาบางเลือกได้เลยครับ มาได้ครบแน่นอนครับอยู่นี่ครับ
ครบครบ มา
จะเดินดูเหล็กก่อนครับ
<laughs> ชิบชิบ
เผื่อ ช่วงนี้เหล็กมันลดนะครับ
มาทำมาซื้อได้ครับ
เหล็กลงครับช่วงนี้เหล็กลง เหล็กหน้าสามเหล็กหน้า
นี่ครับ
เอ๊มันสีทองนะอย่างนี้
ต้องสีทองครับ โอ้
หนา
หนาโคตรหนาเลย หนาจัดครับ
มันหนา หนานะครับเนี่ย 1,100 บาท เหล็กลงจริงครับตอนซื้อให้ชูเกียรติ1,200นะครับแต่มัน
สีม่วงไหม
เขามัน
หรือเปล่า
ไม่อันนี้นะสีแยกประเภทนะแบบไซส์อ่ะแยกไซส์อ่ะ
อืม
แต่เนี่ยเหมือนมันหนานะ
หนาจัดเลยครับตัวนี้
ของมอมชูเกียรติไม่หนานะครับบาง
ใช่
เบี้ยวด้วยครับมันเบี้ยวมันงอ
เหล็กตัวนั้นเบี้ยวจริง
มันแล้วแต่นะแต่อันนั้นซื้อมาจากที่อื่นนะครับไม่ได้มาซื้ออยู่นี่
เพราะว่าอยู่นี่ไกลครับ
มันก็ไกลนะ
อันนี้นี่นะครับเหล็กเพลา สนใจมาดูได้
นี่เหล็กเราใครจะมาสนใจสั่งซื้อก็
<laughs> มีครบครับ
ตามนั้นนะครับ
ใครจะไปทำนี่เหล็กเอาไว้ทำเตะสงก็มีหมดนะครับนี่
มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ
ครบครับ
หนาบางเลือกได้อะ
ทำมานี่โอ้นี่ครับทำซุ้มล้อก็มีนะครับ ใครจะเอาไปทำ
นี่ ทำซุ้มล้อก็มีจะเอาหน้าเท่าไหร่อ่ะ หน้า10อ่ะ เนี่ยยังหนาอ่ะ
นี่ครับ
เนี่ยหน้า8อ๋อนี่หรอ
สบายๆครับ
หน้า 10 มิล
<laughs> เหล็กเยอะครับ อยู่นี่ครบวงจรจริงๆครับ ใครมา เดี๋ยวมาเลือกไว้
ก็โอเคนะไม่หนักเขาดีนะเนี่ย หนาเท่าไหร่ประมาณ 3 มิล
ทำได้ เส้นหนึ่งทำได้กี่คันนะ
ฮะ
เส้นหนึ่งทำได้กี่คันนะ
หนึ่งเส้นได้หนึ่งคันสามเส้นได้สองคัน
นั่นตามนั้นครับอาจารย์รุกบอกเขา
สามเส้นได้สองคัน
อาจารย์รุกเขาทำมาหมดแล้วเขาบอกว่า
หนึ่งเส้นน่ะเหลือทำหนึ่งคนน่ะเหลือ
แต่ว่าจะทำทรง
สองเส้นก็
ได้ 3 คัน
สามคนไม่ได้มันต้องสองเส้นสามคน
ใช่ครับ
เคยทำแล้วพอดี เหลือนิดหน่อยอะ บางทีถ้าไอ้ปูเหล็กเขาก็ซื้อแผ่นใหญ่ไปเลยก็ได้ครับ ไปตัดเอาอ่ะ ไอ้ตรงปูอ่ะ เราไปตัดทำซุ้มล้อเลยก็ได้ มันไม่ต้องเปลืองมาก แต่ถ้าทำไม้มันต้องซื้ออันนี้ไปอ่ะ
ใช่ครับ บริการดีครับ
เพื่อนผมไป ผมหน้าสิบ
เออตรงไหน
นู่นนู่น
ดูเหล็กตีนเป็ดก่อนนะแบบหนาเลย
อันนี้น่าจะเอา1,200มั้ง
ดูอาจารย์ชูเกียรติยกขึ้นแล้ว
ดาวิ
เอาไปหน่วยได้มุกเนาะ มินจ่อ เอาไปมันจะได้มุก อันนี้
รวยบาพี่รวย
ได้แล้วครับขน พยทารุไอ้ก้อนไร เตือนมกรอย
เชื่อก็เชื่อ
รวกเชื่อทุ่มๆนะก้อนลอยๆนะ
เออเกิดนี่นะ
นี่ครับ อันนี้มิล 5นะครับ ติดจนเยอะเชือกปุ๊บปุ๊บหมอม อันนี้เหล็ก มิล 5ก็ หนาอยู่นะครับตัวนี้ อันนี้ชูเกียรติบอกว่าจะปูพื้นก่อน ด้านข้างเอาไว้ขึ้นทีหลัง เรื่อยๆเรื่อยๆไม่รีบเงินไม่มี กระบะด้านข้างก็น่าจะ ออกแบบกันเองนะครับทำเองหมด จากทีมงานเรา มาอยู่นี่ก็เจอยางเรเดียนครับแต่เป็นยาง9ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะขายไหม ไฟสตูนครับ ดูครับ กินขอบนิดนึง แต่ไม่รู้เขาจะขายไหม ยาง9ต้อง เชื่อม ตะเข็บอันนี้ครับตะเข็บกระทะนะครับขอบกระทะ ขึ้นมา มียางเป็ดอยู่ครับ <laughs> แต่มันติดในกระทะเข้าอยู่มียางเป็ดอันนี้ นี่ถ้าที่ผมใช้ตัวนี้ครับเป็ด25คอ16จานรุกถอยมาแล้ว ขึ้นเหล็ก ด้านติ๊กมา มอมปะปะปะ ไปคุยละ เย่โลปะปะปะมือสลิง สะใจครับที่อัดนี้ <laughs> ผมมาจะถ่ายให้ดูตอนขับมาก็ไม่กล้าถ่ายครับ
แก๊กใบแม็กให้
ผมเองไม่กล้าถ่ายเลยนั่งอยู่ข้างหลังมันเสียวมันไม่มีที่จับ นี่นะครับ รถเครื่องวิ่งสบายครับ ไม่เอานะอาจารย์รุกไม่เอานะขอบแม็กนะ เขาเบรกมาแล้วเนี่ย กัดเบย กัดเบยอ่ะ ตัดให้ได้ไหมครับ ตัดเหล็กนะครับ ตัด 3 เมตร 3 เมตรนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้ถ้ายาวเกินเราก็ให้เขาตัดให้ได้นะครับ เขาบริการตัดให้
อันดำเมื่อกี้เหรอ อันดำเมื่อกี้
อยู่นู่นครับ อยู่ข้างหน้า
เข้ามาข้างในก่อน
โอเคครับ เหล็ก เออ จอดไอ้หน่วยเอาสิครับ เขาให้เช็คของก่อนออกครับ
เช็คทุกครั้งก่อนออก
ใช่ครับ โอ้ จารย์รุกนั่งยองๆ ว่าจะไม่ตัดก็กลัวมันยาวเกินครับ คนลาก ถ้าใส่เทรลเลอร์ไปคง <laughs> ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ ลากยาวกว่านี้อีก หอบครับ หอบ เสียงหอบก็ประมาณนี้ครับ หอบช้าๆ ดูครับ ตัดให้เหล็ก นี่เศษเหล็กเขาก็น่าจะขายอยู่นะครับ
3 เมตรเนาะ
ครับผม 3 เมตรครับ